ชายชราหอบถุงเหรียญเข้าแบงก์พนักงานหัวเราะเยาะ แต่ตอนจบทำให้พวกเขาช็อก คุณเคยเห็นใครเอาถุงเหรียญเก่าๆมาฝากธนาคารหรือไม่ พนักงานหัวเราะเยาะชายชราคนหนึ่งเพราะคิดว่าเขาเป็นแค่คนแก่ที่ไม่มีค่า แต่เมื่อความจริงถูกเปิดเผยทุกคนต้องเงียบกริบ เหรียญเหล่านั้นมีเรื่องราวบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด และบทเรียนที่พวกเขาได้รับจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล เรื่องราวที่ทำให้คุณขณะลุกและมอง เงิน ในมุมที่ต่างออกไป อย่ากระพริบตา เพราะตอนจบอาจทำให้คุณต้องทบทวนทุกสิ่งที่เคยเชื่อ ชายชราหอบถุงเงินเหรียญเข้าแบงก์พนักงานหัวเราะเยาะ แต่ตอนจบทำให้พวกเขาช็อก แสงแดดยามบ่ายแผดเผาถนนคอนกรีตจนร้อนระอุ ชายชราหลังค่อมเดินกระย่องกระแย่งเข้ามาในธนาคาร มือเหี่ยวย่นกำถุงผ้าหนักอึ้งไว้แน่น เสียงเหรียญกระทบกันดังกรุ้งกริ้งทุกย่างก้าวที่เขาเดิน ลูกค้าหลายคนเหลือบมองก่อนหันไปสนใจธุระของตัวเอง พนักงานสาวหลังเคาน์เตอร์ปลายตามองถุงผ้านั้นด้วยสายตาเย้ยหยัน ลุงจะฝากเงินเหรอคะ เธอถามน้ำเสียงเจือไปด้วยความขบขัน ชายชราพยักหน้าวางถุงลงบนเคาน์เตอร์ พนักงานหนุ่มอีกคนเดินมาสมทบยิ้มเยาะ ทั้งหมดนี่เป็นเหรียญเหรอครับ เขาหัวเราะเบาๆหันไปสบตากับเพื่อนร่วมงาน จะให้เรานับหมดนี่จริงๆหรือครับ ชายชราไม่ตอบเพียงแต่รูดซิปถุงออกช้าๆ เสียงเหรียญไหลมากองบนโต๊ะดังกระทบกันระรัว พนักงานบางคนเริ่มแสดงสีหน้าเบื่อหน่าย หมดนี่จะกี่บาทกันเชียว ใครบางคนพึมพำ ชายชรายืนเงียบสายตานิ่งสงบ มือสั่นๆล้วงกระดาษแผ่นหนึ่งออกจากกระเป๋าเสื้อ เขาคลี่มันออกช้าๆ ตัวเลขบนกระดาษทำให้สีหน้าพนักงานเปลี่ยนไปทันที รอยยิ้มเย้ยหยันหายไปจากใบหน้าของพวกเขา เลขศูนย์ที่ต่อท้ายจำนวนเงินทำให้ทุกคนแทบลืมหายใจ ชายชราเงยหน้าขึ้นสบตากับพนักงานตรงหน้า ริมฝีปากเหี่ยวย่นยกยิ้มบางๆ ทั้งหมดนี่เป็นเงินมัดจำบ้านหลังใหม่ของฉัน พนักงานทุกคนเงียบกริบ ไม่มีเสียงหัวเราะอีกต่อไป ดวงตาของพนักงานสาวเบิกกว้าง มือที่กำปากกาสั่นเล็กน้อย พนักงานหนุ่มที่เคยหัวเราะเยาะกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก บ้านหลังใหม่เหรอคะ เธอถามเสียงแผ่ว ชายชราพยักหน้าดวงตาขุ่นมัวฉายแววแน่วแน่ ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเก็บเงินพวกนี้ เขาก้มลงลูบถุงผ้าด้วยความรักใคร่ ทุกเหรียญทุกบาทฉันหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง พนักงานหนุ่มรีบหยิบเงินขึ้นมาตรวจสอบ ทุกเหรียญสะอาดเป็นเงาไม่มีเหรียญปลอมปะปน ค่ะขอโทษนะครับผมจะรีบดำเนินการให้ทันที เขาพูดเสียงตะกุกตะกักก่อนหันไปพยักหน้าให้พนักงานคนอื่น พนักงานทุกคนเริ่มช่วยกันนับเงินอย่างเงียบงัน ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใดที่ไม่จำเป็น ชายชรายืนมองพวกเขาดวงตาเต็มไปด้วยความสงบ บางทีพวกเธออาจจะคิดว่าเหรียญพวกนี้ไร้ค่า เขาพูดช้าๆน้ำเสียงเรียบเรื่อยแต่หนักแน่น พนักงานสาวชะงักเงยหน้าขึ้นมอง แต่มันคือเหงื่อและหยาดน้ำตาของฉัน มือที่กำเหรียญไว้ของพนักงานสาวค่อยๆคลายลง ริมฝีปากเธอเม้มแน่นด้วยความรู้สึกผิด เสียงเครื่องนับเงินดังขึ้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า กระทั่ง พนักงานคนหนึ่งหยิบกระดาษใบใหม่ออกมา เขาพลิกดูตัวเลขซ้ำไปซ้ำมาราวกับไม่เชื่อสายตาตัวเอง จากนั้นเงยหน้าขึ้นจ้องชายชราอย่างตกตะลึง นี่มัน นี่มัน มากกว่าราคาบ้านที่ลุงจะซื้อเสียอีกครับ พนักงานหนุ่มพูดเสียงสั่นมือยังถือใบเสร็จตัวเลขสูงลิ่ว พนักงานคนอื่นๆที่กำลังนับเหรียญอยู่เงยหน้าขึ้นมองกันเอง แววตาพวกเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ชายชราหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะของเขาไม่ใช่เสียงเย้ยหยันแต่เป็นเสียงหัวเราะที่แฝงด้วยความพึงพอใจ ฉันรู้ เขาพูดช้าๆดวงตาฉายแววลึกซึ้ง พนักงานสาวขมวดคิ้วมองชายชราอย่างไม่เข้าใจ แต่ว่าทำไมลุงถึงยังหอบเหรียญพวกนี้มาฝากล่ะคะ ชายชรายิ้มอีกครั้งรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหมาย เขากวาดตามองพนักงานทุกคนก่อนจะตอบ ฉันอยากเห็นว่ามีใครบ้างที่ให้ค่ากับสิ่งที่ดูไร้ค่า พนักงานทุกคนกลืนน้ำลายรู้สึกถึงความร้อนเผาในอก ชายชราโน้มตัวไปหยิบถุงผ้าเปล่าขึ้นมาปัดฝุ่นเบาๆ ฉันไม่ได้อยากให้พวกเธอนับแค่เหรียญ แต่อยากให้พวกเธอเห็นคุณค่าของมัน พนักงานสาวเม้มปากแน่นดวงตาเริ่มมีน้ำใสเอ่อคลอ พนักงานหนุ่มที่เคยหัวเราะเยาะหลบสายตามองลงไปที่เหรียญที่กองอยู่ ความเงียบเข้าปกคลุมธนาคาร จนกระทั่ง เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง ชายในชุดสูทหรูเดินออกมาจากห้องผู้จัดการ เขามองไปรอบๆเห็นพนักงานทุกคนหยุดนิ่งใบหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย เขาหันไปสบตากับชายชรา แล้วกล่าวขึ้นเสียงเรียบแต่หนักแน่น คุณคือคนที่ซื้อที่ดินแปลงใหญ่เมื่อสิบปีก่อนใช่ไหมครับ พนักงานทุกคนหันขวับมองชายชราเป็นตาเดียว ชายชรายืนตรงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ใช่ ทุกคนแทบหยุดหายใจ นี่คือชายชราผู้ครอบครองที่ดินมูลค่ามหาศาลในเมืองนี้ พนักงานหนุ่มที่เคยหัวเราะเยาะรู้สึกเหมือนขาไร้เรี่ยวแรง เขาเพิ่งหัวเราะเยาะมหาเศรษฐีเข้าให้แล้ว พนักงานหนุ่มหน้าซีดเผือดร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น พนักงานสาวที่เคยเย้ยหยันกำมือแน่นจนรู้สึกถึงเหงื่อชื้นๆบนฝ่ามือ ผู้จัดการธนาคารก้าวเข้ามาใกล้มองชายชราอย่างให้เกียรติ ถ้าผมจำไม่ผิด ที่ดินของคุณตอนนี้มีนักลงทุนหลายรายสนใจจะซื้อ เสียงของเขานุ่มนวลขึ้นทันทีต่างจากน้ำเสียงที่เคยใช้กับลูกค้าทั่วไป ชายชรายิ้มบางๆใช่ฉันได้รับข้อเสนอมากมาย เขาหยุดเว้นจังหวะเล็กน้อยแล้วพูดต่อ แต่พวกเขาไม่เคยเห็นค่าของฉันเหมือนกับที่พวกเธอไม่เห็นค่าของเหรียญพวกนี้ พนักงานสาวสะอึกสายตาไหววูบไปด้วยความรู้สึกผิด พนักงานหนุ่มเม้มปากแน่นไม่กล้าเถียงอะไรออกไป ผู้จัดการธนาคารกดริมฝีปากเข้าหากันแน่นก่อนพูดด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป ขออภัยครับพวกเราไม่ได้ตั้งใจจะดูถูก ชายชราหัวเราะเบาๆแต่ดวงตายังฉายแววลึกซึ้ง ฉันรู้และนั่นคือเหตุผลที่ฉันเลือกมาฝากเงินที่นี่ พนักงานทุกคนเงยหน้าขึ้นมองชายชราด้วยความประหลาดใจ ชายชรายกมือขึ้นลูบถุงผ้าเปล่าๆที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยเหรียญ เพราะที่นี่สอนให้พวกเธอรู้ว่าอย่าตัดสินใครจากภายนอก ทุกคนเงียบงันรับฟังทุกคำพูดราวกับมันมีน้ำหนักมหาศาล ชายชราหยิบไม้เท้าของเขาขึ้นแล้วหันหลังเดินออกไปอย่างสงบ ก่อนที่เขาจะพ้นประตูเขาหยุดชั่วครู่แล้วพูดขึ้นมาโดยไม่หันกลับมา ครั้งหน้าถ้ามีใครหอบเหรียญมาฝาก เสียงของเขาเรียบง่ายแต่หนักแน่น จงจำไว้ว่าบางทีนั่นอาจเป็นขุมทรัพย์ที่มีค่ามากกว่าที่พวกเธอคิด แล้วชายชราก็เดินจากไปทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและหัวใจของพนักงานที่สั่นไหว พนักงานหนุ่มค่อยๆหันไปมองกองเหรียญตรงหน้า ครั้งนี้เขาไม่ได้มองมันเป็นแค่เหรียญอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องราวของความพยายามความอดทนและคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้าม และที่สำคัญ เป็นบทเรียนที่เขาจะไม่มีวันลืมตลอดชีวิต พนักงานทุกคนยังคงนิ่งงันราวกับถูกสะกดด้วยคำพูดของชายชรา เสียงแอร์ที่ทำงานอย่างสม่ำเสมอคือสิ่งเดียวที่ได้ยินในตอนนี้ ไม่มีใครพูดไม่มีใครขยับ จนกระทั่งพนักงานสาวสูดหายใจลึกแล้วเอื้อมมือไปแตะกองเหรียญตรงหน้า เธอหยิบเหรียญขึ้นมาพลิกดูมันช้าๆ เหรียญสิบบาทเก่าๆมีรอยถลอกตามขอบ แต่ครั้งนี้ เธอไม่ได้มองมันเป็นเพียงเศษเงินอีกต่อไป เธอมองเห็นมือของชายชราที่เคยกำมันไว้แน่น มองเห็นหยาดเหงื่อที่เคยหลั่งลงมาบนมัน มองเห็นคุณค่าที่มากกว่าตัวเลขเล็กๆบนเนื้อโลหะ พนักงานหนุ่มที่เคยหัวเราะเยาะถอนหายใจออกมายาวๆ เขาลุกขึ้นหันไปมองผู้จัดการธนาคารที่ยังคงยืนนิ่ง ผม เสียงของเขาแผ่วเบาและไม่มั่นคงเหมือนเคย ผมอยากขอโทษ พนักงานสาวเงยหน้าขึ้นดวงตาสั่นระริก ฉันก็เหมือนกัน พนักงานคนอื่นๆมองหน้ากันก่อนที่หลายคนจะพยักหน้าเห็นด้วย ผู้จัดการธนาคารถอนหายใจช้าๆแล้วเอ่ยขึ้น บางทีพวกเราทุกคนควรขอโทษ ไม่มีใครเถียงทุกคนรู้ดีว่าคำพูดของชายชรานั้นหนักแน่นเพียงใด พวกเขามองเห็นมันแล้ว คุณค่าที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่พวกเขามองข้ามมาตลอด แต่ตอนนี้ มันสายเกินไปแล้วหรือเปล่า พนักงานสาวเงยหน้าขึ้นมองผ่านกระจกใสของประตูธนาคาร ชายชราหายไปแล้ว เหลือเพียงภาพของเขาที่เดินจากไปอย่างสงบอยู่ในความทรงจำของพวกเขา พนักงานหนุ่มเม้มปากก่อนจะก้มลงหยิบเหรียญขึ้นมาหนึ่งเหรียญ เขากำมันไว้แน่น ครั้งนี้ เขาจะไม่มีวันมองมันเหมือนเดิมอีกต่อไป บรรยากาศในธนาคารยังคงเงียบงัน ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีคำพูดเย้ยหยัน มีเพียงความรู้สึกหนักอึ้งที่แผ่ซ่านไปทั่วห้อง พนักงานหนุ่มมองเหรียญในมือพลิกมันไปมา เหรียญสิบบาทที่เมื่อก่อนเขาคงไม่แม้แต่จะชายตามอง แต่ตอนนี้ มันกลายเป็นเครื่องเตือนใจถึงบทเรียนราคาแพง พนักงานสาวถอนหายใจยาวก่อนจะหันไปมองผู้จัดการ เราจะทำยังไงต่อไปคะ ผู้จัดการนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจัง เราจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เป็นแค่บทเรียนที่ผ่านไป เขากวาดตามองพนักงานทุกคน นับจากนี้ธนาคารของเราจะไม่ตัดสินลูกค้าจากภายนอก ไม่มีใครคัดค้านทุกคนรู้ดีว่ามันคือสิ่งที่ควรทำมาตั้งแต่แรก พนักงานหนุ่มกำเหรียญในมือแน่นขึ้นก่อนจะพูดเสียงแผ่วเบา แล้ว ชายชราคนนั้นล่ะครับ พนักงานสาวเม้มปากดวงตาฉายแววลังเล ถ้าเขากลับมาอีก ฉันอยากจะขอโทษ ผู้จัดการพยักหน้าก่อนจะพูดขึ้น ฉันจะหาทางติดต่อเขา ทุกคนมองหน้ากันดวงตาเต็มไปด้วยความหวัง หวังว่าเขาจะกลับมา หวังว่าจะมีโอกาสได้กล่าวคำขอโทษ หวังว่าจะยังไม่สายเกินไป แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า ที่หน้าธนาคารห่างออกไปไม่กี่เมตร ชายชรายืนอยู่ตรงหัวมุมถนนมองกลับเข้ามาผ่านกระจกใส ริมฝีปากเหี่ยวย่นคลี่ยิ้มบางๆ เขาเห็นทุกอย่าง เขาได้ยินทุกคำพูด และที่สำคัญ เขารู้ว่าบทเรียนของเขาไม่ได้สูญเปล่า ชายชรายืนอยู่ตรงนั้น นิ่งเงียบ สายตาของเขามองผ่านกระจกใสเห็นพนักงานในธนาคารยังคงพูดคุยกันด้วยสีหน้าสำนึกผิด มือเหี่ยวย่นกำไม้เท้าไว้แน่นก่อนจะปล่อยมันคลายลงช้าๆ เขาพยักหน้าเล็กน้อยกับตัวเอง แล้วหันหลังเดินจากไป ฝีเท้าของเขาแผ่วเบาแต่มั่นคง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความรู้สึกพึงพอใจ ลมยามบ่ายพัดเอื่อยๆปะทะใบหน้าของเขา เขาสูดลมหายใจลึกรู้สึกถึงอากาศที่สดชื่นกว่าทุกวัน บางที นี่อาจเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่หัวใจของเขาเบาสบายแบบนี้ เขารู้แล้วว่าแม้เขาจะจากไปแต่บทเรียนของเขาจะยังคงอยู่ อยู่ในใจของพนักงานพวกนั้น อยู่ในทุกเหรียญที่พวกเขาเคยมองข้าม และอยู่ในทุกการตัดสินใจในวันข้างหน้าของพวกเขา ชายชราหยุดเดินเพียงชั่วครู่หันไปมองธนาคารเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะยิ้ม แล้วก้าวเดินต่อไป ปล่อยให้เรื่องราวของเขากลายเป็นสิ่งที่ไม่มีวันลืมเลือน จบบริบูรณ์ แม้ชายชราจะเดินจากไปแล้ว แต่ภายในธนาคารเรื่องราวของเขายังคงสั่นสะเทือนจิตใจของทุกคน พนักงานหนุ่มยังคงกำเหรียญในมือแน่นรู้สึกถึงความเย็นของโลหะที่เคยถูกมองข้าม พนักงานสาวมองไปที่ประตูธนาคารดวงตาเต็มไปด้วยความหวัง เขาจะกลับมาไหม เธอถามเบาๆ ไม่มีใครตอบเพราะไม่มีใครรู้คำตอบ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไปพวกเขาจะไม่เป็นคนเดิมอีกต่อไป วันเวลาผ่านไป ข่าวลือเกี่ยวกับชายชราและเหรียญของเขากระจายไปทั่วเมือง ลูกค้ามากมายเริ่มเข้ามาที่ธนาคารบ้างอยากรู้เรื่องราวบ้างเพียงแค่อยากเห็นที่ที่มันเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้พนักงานรู้สึกประหลาดใจก็คือ มีลูกค้าหลายคนเริ่มนำเหรียญมาฝากมากขึ้น ไม่ใช่เพราะพวกเขาอยากลองของ แต่เพราะพวกเขาเริ่มตระหนักว่า เหรียญแต่ละเหรียญมีเรื่องราวของตัวมันเอง มันอาจเคยถูกส่งต่อจากมือสู่มือถูกเก็บสะสมถูกใช้ในช่วงเวลาที่สำคัญของชีวิตใครบางคน มันไม่ใช่แค่เศษเงินอีกต่อไป มันคือความหมายที่ซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆน้อยๆ และเพราะเหตุนี้ ธนาคารแห่งนั้นจึงกลายเป็นสถานที่ที่แตกต่างออกไป ไม่ใช่เพียงแค่สถานที่รับฝากเงิน แต่เป็นสถานที่ที่ให้คุณค่ากับทุกสิ่งที่เข้ามาไม่ว่าจะดูเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม และแม้ว่าวันหนึ่ง ชายชราอาจจะไม่กลับมาอีกเลย แต่เรื่องราวของเขาจะยังคงอยู่ ฝังลึกลงไปในหัวใจของทุกคนที่ได้ยินมัน ไม่ใช่แค่พนักงานธนาคาร แต่เป็นทุกคนที่เคยคิดว่าสิ่งเล็กๆไม่มีความหมาย เพราะแท้จริงแล้ว บางครั้งสิ่งที่ดูไร้ค่าอาจมีค่ามากกว่าที่เราคิด และนั่นคือขุมทรัพย์ที่แท้จริง วันเวลาผ่านไป เรื่องราวของชายชราและเหรียญของเขากลายเป็นตำนานเล่าขานในเมือง มีผู้คนมากมายพูดถึงมันบ้างก็เรียนรู้จากมันบ้างก็ใช้มันเป็นเครื่องเตือนใจ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างแท้จริงคือหัวใจของผู้คนในธนาคารแห่งนั้น พนักงานหนุ่มที่เคยหัวเราะเยาะกลายเป็นคนที่ใส่ใจลูกค้าทุกคนมากขึ้น เขาไม่ตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอกอีกต่อไป ทุกครั้งที่มีลูกค้าหอบเหรียญเข้ามาฝากเขาจะเป็นคนแรกที่ก้าวเข้าไปรับมันด้วยรอยยิ้ม พนักงานสาวที่เคยมองเหรียญเป็นเพียงเศษเงินตอนนี้เก็บเหรียญบางเหรียญไว้ในลิ้นชักของเธอ มันไม่ใช่แค่เงินแต่มันคือบทเรียนที่เตือนให้เธอไม่ลืมว่าคุณค่าแท้จริงของบางสิ่งอยู่ที่มุมมองของเราเอง ผู้จัดการธนาคารเปลี่ยนนโยบายของธนาคารใหม่ เขาให้พนักงานทุกคนได้รับการอบรมเกี่ยวกับการให้บริการลูกค้าโดยไม่แบ่งแยก ป้ายเล็กๆปรากฏขึ้นตรงมุมเคาน์เตอร์ เราต้อนรับทุกเหรียญทุกธนบัตรและทุกเรื่องราวของคุณ ไม่มีใครลืมชายชราไม่มีใครลืมเหรียญเหล่านั้น แม้ตัวเขาจะไม่ได้กลับมาอีก แต่เรื่องราวของเขายังคงอยู่ อยู่ในหัวใจของพนักงานอยู่ในบทสนทนาของผู้คนอยู่ในรอยยิ้มของลูกค้าที่เดินเข้ามาในธนาคาร และที่สำคัญ อยู่ในทุกเหรียญที่ถูกส่งต่อจากมือหนึ่งไปสู่อีกมือหนึ่ง เพราะบางที คุณค่าที่แท้จริงของบางสิ่งอาจไม่ได้อยู่ที่มูลค่าของมัน แต่อยู่ที่ความหมายที่มันมีต่อใครบางคน และนั่นคือสิ่งที่ไม่มีวันจางหายไป ตำนานของชายชราและเหรียญของเขาจะคงอยู่ตลอดไป หลายปีผ่านไป เรื่องราวของชายชราและเหรียญของเขายังคงถูกเล่าขานในเมืองเล็กๆแห่งนั้น ผู้คนต่างพูดถึงวันนั้นวันที่ชายชราหอบถุงเหรียญเข้าธนาคารและเปลี่ยนมุมมองของผู้คนไปตลอดกาล แต่แล้ววันหนึ่ง พนักงานหนุ่มที่เคยหัวเราะเยาะชายชราได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง มันเป็นจดหมายเก่าๆกระดาษเริ่มเปลี่ยนสีแต่ลายมือยังคงชัดเจน ถึงพนักงานหนุ่ม เขาเบิกตากว้างหัวใจเต้นแรงขึ้นขณะที่อ่านต่อไป ฉันไม่เคยโกรธพวกเธอเลยฉันเพียงแต่อยากให้พวกเธอได้เห็นในสิ่งที่ฉันเห็น ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตสะสมเหรียญเหล่านั้นมันไม่ใช่เพียงเงินแต่มันคือความทรงจำของฉัน เหรียญทุกเหรียญมีเรื่องราวของมันเช่นเดียวกับคนทุกคนที่เดินเข้ามาในธนาคารของพวกเธอ หากวันหนึ่งฉันไม่อยู่แล้วฉันหวังว่าพวกเธอจะยังจำบทเรียนนี้ได้ ขอบคุณที่รับฟังและขอบคุณที่เปลี่ยนแปลง จดหมายลงท้ายด้วยชื่อของชายชรา พนักงานหนุ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ร้อนเผาในดวงตาเขาเงยหน้าขึ้นมองออกไปนอกกระจก ข้างนอกนั่น ตรงมุมถนนที่ชายชราเคยยืนอยู่ ไม่มีใครอีกแล้ว เพียงแค่สายลมที่พัดเอื่อยๆและแสงแดดที่ตกกระทบถนน เขากำจดหมายนั้นไว้แน่นรู้ดีว่าชายชราอาจจะไม่มีวันกลับมาอีก แต่เรื่องราวของเขาจะไม่มีวันถูกลืม เพราะมันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่แห่งนี้ไปแล้ว ตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไป ทุกเหรียญที่ถูกส่งผ่านมือเขาจะถูกมองด้วยสายตาที่แตกต่างออกไป และทุกลูกค้าที่เดินเข้ามา เขาจะไม่มีวันตัดสินพวกเขาเพียงแค่เปลือกนอกอีกต่อไป เพราะเขาได้เรียนรู้แล้วว่า คุณค่าที่แท้จริงของบางสิ่งอาจอยู่ลึกกว่าที่ตาเห็น และบางครั้งขุมทรัพย์ที่แท้จริงไม่ใช่เงินทองแต่คือบทเรียนที่เราได้รับตลอดเส้นทางชีวิต จบบริบูรณ์ แม้เรื่องราวของชายชราจะจบลง แต่ผลกระทบของมันยังคงดำเนินต่อไป พนักงานหนุ่มพับจดหมายนั้นอย่างระมัดระวังเก็บมันไว้ในลิ้นชักโต๊ะทำงานของเขา ทุกครั้งที่เขาเปิดลิ้นชักเห็นกระดาษเก่าๆแผ่นนั้นเขาจะจำได้เสมอว่า คุณค่าไม่ได้อยู่ที่มูลค่าแต่อยู่ที่เรื่องราวเบื้องหลัง วันเวลาผ่านไปธนาคารแห่งนี้กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วเมืองไม่ใช่เพราะความหรูหราหรือการบริการที่รวดเร็ว แต่เพราะที่นี่ให้คุณค่ากับลูกค้าทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน มีลูกค้าคนหนึ่งที่เดินเข้ามาพร้อมกับกล่องเหรียญเก่าๆมือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะที่วางกล่องลงบนเคาน์เตอร์ นี่คือเหรียญที่พ่อของฉันเคยสะสมไว้เธอพูดเสียงแผ่วฉันอยากนำมันมาฝาก ที่นี่ พนักงานหนุ่มรับกล่องนั้นมาเปิดออกดู ข้างในเต็มไปด้วยเหรียญเก่ามากมายร่องรอยการใช้งานบ่งบอกถึงกาลเวลาที่ยาวนาน เขาหยิบเหรียญขึ้นมาหนึ่งเหรียญพลิกดูอย่างตั้งใจ แล้วหัวใจของเขาก็เต้นแรงขึ้น เพราะบนเหรียญนั้น มีรอยขีดเล็กๆที่เขาเคยเห็นมาก่อน มันคือหนึ่งในเหรียญของชายชรา เขาเงยหน้าขึ้นมองหญิงสาวตรงหน้าพ่อของคุณ เธอยิ้มบางๆดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาที่เอ่อคลอ ใช่ค่ะพ่อของฉันคือชายคนนั้น พนักงานหนุ่มนิ่งงันความรู้สึกมากมายถาโถมเข้ามาในใจ ชายชราอาจจากโลกนี้ไปแล้ว แต่เหรียญของเขายังคงเดินทางต่อไป เช่นเดียวกับเรื่องราวของเขา เขาค่อยๆวางเหรียญกลับลงไปในกล่องแล้วเงยหน้ามองหญิงสาวด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ขอบคุณที่นำมันมาให้เรา หญิงสาวพยักหน้าก่อนจะพูดขึ้นเบาๆขอบคุณที่ยังจดจำเขา และในวันนั้น ธนาคารไม่ได้เพียงแค่รับฝากเหรียญ แต่มันได้กลายเป็นสถานที่ที่เก็บรักษาความทรงจำ ความทรงจำของชายผู้หนึ่ง ที่ใช้เหรียญเพียงไม่กี่เหรียญเปลี่ยนแปลงหัวใจของผู้คนไปตลอดกาล เรื่องราวของเขายังไม่จบมันเพิ่งเริ่มต้น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เหรียญของชายชราไม่ได้เป็นเพียงเงินเก่าๆที่ถูกฝากไว้ในธนาคาร มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น พนักงานหนุ่มขออนุญาตหญิงสาวเก็บเหรียญหนึ่งเหรียญไว้ที่ธนาคาร เขาวางมันไว้ในกรอบกระจกเล็กๆพร้อมข้อความที่เขียนไว้ด้วยลายมือของเขาเอง เหรียญนี้ไม่ได้มีค่ามากมายในทางตัวเลข แต่มันมีค่ามหาศาลในทางหัวใจ ลูกค้าที่เดินเข้ามาในธนาคารมักจะหยุดอ่านข้อความนั้น บางคนถามถึงเรื่องราวของมันและทุกครั้งที่มีคนถามพนักงานจะเล่าเรื่องของชายชราให้ฟัง เรื่องราวของเขากลายเป็นบทเรียนที่ถูกส่งต่อ แม้ชายชราจะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่คำสอนของเขายังมีชีวิตอยู่ ผ่านเหรียญผ่านคำพูดและผ่านหัวใจของผู้คน วันหนึ่งหญิงสาวลูกสาวของชายชราเดินเข้ามาในธนาคารอีกครั้ง เธอไม่ได้มาคนเดียว เธอพาเด็กชายตัวเล็กๆมาด้วย เด็กชายจ้องมองเหรียญในกรอบกระจกดวงตาเป็นประกายด้วยความสงสัย นี่คือเหรียญของตาใช่ไหมครับ เขาถามแม่ของเขา หญิงสาวยิ้มก่อนจะพยักหน้าเบาๆใช่จ้ะนี่คือเหรียญของตาตาที่เคยบอกว่าทุกสิ่งมีคุณค่าในแบบของมันเอง เด็กชายยิ้มกว้างก่อนจะหันมาถามพนักงาน พี่ครับผมขอฝากเหรียญของผมไว้ที่นี่ได้ไหม พนักงานหนุ่มมองเหรียญในมือเล็กๆของเด็กชาย มันอาจจะดูธรรมดาแต่นั่นไม่สำคัญ เขายิ้มออกมารับเหรียญจากมือเด็กชายแล้ววางมันลงข้างๆเหรียญของชายชรา และตั้งแต่วันนั้น เหรียญของชายชราไม่ได้อยู่เพียงลำพังอีกต่อไป มันมีเพื่อนร่วมทาง และเรื่องราวของเขายังคงเดินทางต่อไปไม่มีวันสิ้นสุด จบบริบูรณ์หรือบางทีอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวบทใหม่ หลายปีผ่านไป เหรียญของชายชราและเหรียญของเด็กชายยังคงวางเคียงข้างกันในกรอบกระจกของธนาคาร มันไม่ใช่เพียงวัตถุธรรมดาอีกต่อไป แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของบทเรียนที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ผู้คนที่เดินเข้ามาในธนาคารต่างหยุดมองมันอ่านข้อความที่ติดไว้และเรียนรู้บางสิ่งจากเรื่องราวของมัน เด็กชายเติบโตขึ้นกลายเป็นชายหนุ่มผู้มีจิตใจเมตตา ทุกครั้งที่เขาผ่านธนาคารแห่งนี้เขาจะแวะเข้ามามองเหรียญของตา รำลึกถึงคำสอนที่ยังคงก้องอยู่ในใจ วันหนึ่งเขาพาลูกชายตัวเล็กของเขามาที่นี่ เด็กน้อยจ้องมองกรอบกระจกดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัย พ่อครับทำไมคนถึงเก็บเหรียญพวกนี้ไว้ ชายหนุ่มย่อตัวลงลูบศีรษะลูกชายเบาๆก่อนจะยิ้ม เพราะเหรียญพวกนี้ไม่ใช่แค่เงิน แต่มันเป็นตัวแทนของความเมตตาความเข้าใจและการไม่ตัดสินใครเพียงแค่เปลือกนอก เด็กน้อยพยักหน้าแม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมดแต่ในใจของเขารับรู้ได้ถึงความสำคัญของมัน ก่อนจะหันมาถามพ่อด้วยแววตาเป็นประกาย แล้ววันหนึ่งผมจะฝากเหรียญของตัวเองไว้ได้ไหมครับ ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆพยักหน้าอย่างอ่อนโยน แน่นอนลูกวันหนึ่งลูกจะมีเหรียญของตัวเองและเรื่องราวของลูกจะถูกส่งต่อเช่นกัน สายลมยามเย็นพัดผ่านกระทบกระจกใสของธนาคาร เงาสะท้อนของชายหนุ่มและลูกชายของเขาปรากฏขึ้นเคียงข้างเหรียญในกรอบ เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ว่า เรื่องราวของชายชราไม่เคยจบลงจริงๆมันยังคงดำเนินต่อไป ในทุกเหรียญที่ถูกส่งผ่านมือ ในทุกหัวใจที่ได้รับบทเรียนนี้ และในทุกคนที่ยังเชื่อว่า คุณค่าที่แท้จริงของบางสิ่งอาจไม่ได้อยู่ที่มูลค่าของมัน แต่อยู่ที่ความหมายที่มันมีต่อใครบางคน จบบริบูรณ์อย่างแท้จริง